สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง ตั้งอยู่บนถนนบางกรวย ไทรน้อย ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง นนทบุรี ให้บริการครอบคลุมในพื้นที่อำเภอบางบัวทองและอำเภอไทรน้อย ปัจจุบันมีโฉนดที่ดินจำนวน 242,150 แปลง หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดจำนวน 15,553 ห้องชุด และมีประชาชนมาติดต่อขอรับบริการประมาณ 60,000 รายต่อปี มีปริมาณการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐต่อปีมากกว่า 1,200 ล้านบาท บริหารงานโดย นายสมเกียรติ รองเดช เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง เป็นหน่วยงานภาครัฐ สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชน ด้านการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การรังวัดและทำแผนที่ การออกหนังสือเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีโดยไม่หยุดพักเที่ยง หรือจนกว่าผู้เข้ารับบริการจะได้รับบริการจนแล้วเสร็จ การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินมีความสะดวกเข้าถึงง่าย ด้วยระบบขนส่งสาธารณะ ผ่านถนนหน้าสำนักงานที่ดิน มีป้ายบอกทิศทางมายังสำนักงานที่ดิน และยังสามารถค้นหาเส้นทางผ่าน Google Maps ภายในสำนักงานที่ดินมีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย มีผังภาพ และการกำหนดระบบการให้บริการไว้อย่างชัดเจน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการ มีการกำหนดตัวผู้ปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจน มีคิวแรกรับ และจัดเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เพื่อคัดกรอง และให้คำแนะนำในการรับบริการ มีจอแสดงลำดับคิวบริการที่สามารถมองเห็นได้ชัด เพื่อให้บริการได้อย่างโปร่งใส ผู้รับบริการสามารถสแกน QR Code จากบัตรคิว เพื่อดูคิวบริการได้แบบออนไลน์ มีป้ายเตือนพื้นที่อันตรายให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน พื้นที่ให้บริการมีแสงสว่างที่เพียงพอ มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ที่จอดรถสำหรับบุคคลพิเศษ มีห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะ ได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัย นอกจากนี้ยังมีการจัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียวที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รอรับบริการ และจัดให้มีเขตปลอดบุหรี่และพื้นที่สูบบุหรี่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง มีการออกแบบพื้นที่ให้บริการ โดยคำนึงถึงการเข้าถึงบริการอย่างเท่าเทียม และคำนึงถึงผู้พิการ ผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก พระภิกษุ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่บุคคลพิเศษครบถ้วนได้แก่ มีรถวีลแชร์ มีจุดจอดรถ พื้นที่จอดรถเข็นสำหรับคนพิการ ทางลาดพร้อมราวกันตก ประตูเลื่อนอัตโนมัติ ที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ สัญญาณเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ จุดบริการน้ำดื่ม ฟรี Wi-Fi พร้อมจุดบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ มีกาแฟฟรีบริการ และมีร้านกาแฟเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาขอรับบริการ จัดให้มีช่องบริการพิเศษในการให้บริการ เช่น ช่องบริการงานด่วนสำหรับคำขอที่จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน EQLands ช่องบริการพิเศษ เพื่อให้บริการผู้สูงอายุ พระภิกษุ ผู้ทุพพลภาพ และช่องบริการเบ็ดเตล็ดสำหรับบริการงานที่ไม่ซับซ้อน เช่น ขอราคาประเมิน ขอคัดถ่ายเอกสาร เป็นต้น สำนักงานที่ดินมีการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน มีการใช้หลอดไฟ LED และติดตั้งอุปกรณ์เพื่อความสะดวกในการปิดเปิดไฟ เลือกใช้อุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณภายนอกอาคาร ที่จอดรถ ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน และมีการรณรงค์ให้เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญกับการจัดการขยะ และมีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดเก็บข้อมูลความพึงพอใจของผู้รับบริการหลากหลายช่องทาง คือ หน่วยงานจัดเก็บข้อมูลเอง และหน่วยงานภายนอกเป็นผู้จัดเก็บทั้งในรูปแบบกระดาษ และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ สแกน QR Code Google Review นอกจากนี้ยังมีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ นำข้อมูลจากการสำรวจมาวิเคราะห์ และใช้ในการออกแบบระบบการบริการ มีการจัดทำแผนเพื่อติดตามการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ครอบคลุม รวมทั้งปรับปรุงการให้บริการจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่เพื่อให้คำปรึกษา รวมถึงรับฟังและรับเรื่องร้องเรียน พร้อมเปิดช่องทางการรับฟังและตอบสนองต่อข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น อีเมล โทรศัพท์ จดหมาย หรือผ่านช่องทาง LINE แอดสำนักงานที่ดินบางบัวทอง และผ่านทางกล่องรับฟังความคิดเห็น มีคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมและทันสมัย มีการสร้างสิ่งจูงใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน โดยการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการต่อเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ ผ่านระบบสแกน QR Code และสรุปผลการประเมิน ประกาศคุณงามความดีในที่ประชุม พร้อมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ มีการออกแบบพัฒนางานในรูปแบบ e-service ด้วยการให้บริการงานที่ดินด้วยแอปพลิเคชัน Smart Lands 19 บริการ อาทิ การขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ง่ายๆ ด้วยตนเองผ่านสมาร์ทโฟน การจดทะเบียนออนไลน์ต่างสำนักงาน e-lands การจองคิวจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม และจองคิวรังวัด EQ-Lands การให้บริการทำนิติกรรมต่างสำนักงานที่ดินด้วยระบบ LandsFact การค้นหารูปแปลงที่ดินด้วยตนเองผ่าน LandsMaps การค้นหาประกาศสำนักงานผ่าน e-Lands Announcement รวมไปถึงการชำระเงินผ่านเครื่อง EDC บัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน QR Code ของทุกธนาคาร ระบบรับชำระเงินค่ามัดจำรังวัด 24 ชั่วโมง ผ่านทาง Mobile Banking Internet Banking ATM เคาน์เตอร์ธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ทุกที่ทุกเวลา มีการให้บริการด้านงานรังวัดที่ดินด้วยระบบดาวเทียมแบบจลน์ ที่มีค่าพิกัดความถูกต้องสูง RTK GNSS Network สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน ตั้งแต่ระบบจองคิวล่วงหน้าออนไลน์ EQLands เพื่อจองคิวนัดจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม จองคิวรังวัด และจองคิวเพื่อขอจดทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ระบบร้องเรียน ร้องทุกข์ ผ่านระบบศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน eContact DC ผ่านแอปพลิเคชันคู่คิด Facebook Fanpage สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง และผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Official Account ซึ่งมีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล และมีการแสดงสถานะการให้บริการ เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะงานบริการได้ สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา ปัจจุบันยกระดับการให้บริการ โดยเปิดให้บริการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service ในรูปแบบ One Stop Service โดยสามารถยื่นคำขอ ชำระเงิน และรับเอกสารผ่านสมาร์ทโฟน เพื่อความสะดวก รวดเร็ว ลดภาระค่าใช้จ่าย รวมถึงลดปริมาณงานการขอรับบริการณสำนักงานที่ดิน ไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สำนักงานที่ดินตลอด 24 ชั่วโมง ในอนาคตจะเปิดให้บริการขอตรวจสอบหลักทรัพย์ ขอสำเนาภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์ และหลักฐานทะเบียนที่ดิน และยื่นคำขอรังวัดผ่านระบบดังกล่าว สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง ขับเคลื่อนตามนโยบายกรมที่ดิน โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่กรมที่ดินพัฒนาขึ้น มาใช้ในการบริการประชาชนด้านทะเบียนและรังวัดได้แก่ การบริการด้วยระบบสารสนเทศที่ดิน ที่มีการเก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบดิจิทัล ปรับปรุงฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์ มีการจัดกระบวนการดูแลนโยบายป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ มีห้องควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ มีคำสั่งแต่งตั้งผู้ควบคุมดูแลระบบสารสนเทศ มีการกำหนดข้อปฏิบัติการเข้าห้องควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ กำหนดแนวทางการใช้งานของผู้ใช้ สามารถใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ด้วยการยืนยันตัวตนก่อนเข้าใช้งานในระบบอินเทอร์เน็ต สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางบัวทอง มีการพัฒนาบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน มีผลสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการในระยะ 1 ปีที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ 96.9 และมีการปรับปรุงแก้ไขปัญหาในงานบริการให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นการส่งมอบงานบริการที่ดีอย่างยั่งยืนให้แก่ประชาชน เรายังคงมุ่งมั่น และพัฒนางานบริการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนอย่างยั่งยืน